ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาของเรื่องภูมิคุ้มกันหรือระบบภูมิคุ้มกันนะคะ เราจะใช้คำว่า immune system หรือ immunity ก็ได้นะคะ เนื้อหาหลักๆจะมีอยู่ประมาณ 4 หัวข้อใหญ่ๆนะคะ อันแรกก็จะเป็นในเรื่องของโครงสร้างของระบบภูมิคุ้มกัน ก็จะพูดถึงอวัยวะต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ เรื่องที่2ก็จะเป็นระบบภูมิคุ้มกันแบบไม่จำเพาะ เรื่องที่3ก็จะเป็นระบบภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะ และสุดท้ายก็จะเป็นภูมิคุ้มกันที่รับมาหรือนะคะในลักษณะที่เราอธิบายเกี่ยวกับวัคซีนนะคะ ท็อกซอยเซรุ่มนะคะในลักษณะแบบนี้หรือนะคะตัวที่เป็นภูมิคุ้มกันที่รับมาจากนะคะแม่สู่ลูกนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจกันสำหรับบทนี้กันนะคะวันนี้เรามาเจอหัวข้อแรกนะคะในเรื่องของ ลักษณะและโครงสร้างนะคะของอะไรคะของระบบภูมิคุ้มกันนะคะวันนี้ครูมีข่าวในเรื่องของการที่มีการค้นพบวัคซีนนะคะโควิด -19 แบบพ่นจมูกนะคะเดี๋ยวเราไปชมข่าวกันแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ต่อไปหลังจากที่เราชมข่าวกันแล้วนะคะเราลองมานะคะอภิปรายร่วมกันเพื่อที่จะได้ความรู้ร่วมกันดูสิคะว่านักเรียนคิดว่านะคะการใช้วัคซีนแบบพ่นมีข้อดีต่างจากการใช้วัคซีนในปัจจุบันอย่างไรนะคะซึ่งปัจจุบันเราใช้วัคซีนแบบไหนคะแบบฉีดนะคะเข้ากล้ามเนื้อถูกต้องไหมคะไม่ว่าจะเป็นซิโนแวคซิโนฟาร์มนะคะจอห์นสันจอห์นสันนะคะไฟเซอร์หรือโมเดอร์นานะคะหรืออื่นๆอีกที่หลายๆประเทศเนี่ยพยายามที่จะค้นคว้าเพิ่มเติมมาเพื่อให้ทันกับการพัฒนาของไวรัสนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงมีการกลายพันธุ์ตลอดเวลาพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะคะหนูลองคิดดูสิคะว่าสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เพื่อนคิดจะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะเดี๋ยวครูไกด์ไอเดียให้ก็คือว่าถ้าสำหรับครูเองเนี่ยในลักษณะที่เราใช้แบบพ่นถูกต้องไหมคะเราจะ รู้สึกว่าเราเข้าถึง นะตัวที่เป็นวัคซีนได้มากกว่าเนื่องจากว่าเราสามารถซื้อกลับมาพ่นเองที่บ้านได้อันนี้เป็นข้อแรกเลย ข้อที่2ค่ะหลายคนบอกว่าหนูกลัวเข็มหนูไม่อยากจะฉีดยาถูกต้องไหมคะก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้คือเราไม่ต้องมาใช้เข็มฉีดยาแล้วเพราะหลายคนก็เหมือนกันหลายคนตัวใหญ่ๆยังเป็นไงคะกลัวเข็มฉีดยาอาจจะเป็นลมร้องห่มร้องไห้นะคะเสียอาการไปก็มีถูกต้องไหมคะหรือนะคะอีกอย่างนึงที่มันดีกว่าคืออะไร ที่มันดีกว่าก็คือว่าเราไม่ต้องเสี่ยงที่จะต้องไปต่อแถวเพื่อที่จะไปรับวัคซีนนะคะจากที่เราไม่ติดเราอาจจะกลายเป็นติดก็ได้เนื่องจากว่าประชาชนที่มารอรับวัคซีนนั้นค่อนข้างแออัดและหนาแน่นนะคะเหมือนกับที่เราได้ดูข่าวนะคะตามจอทีวีหรือในข่าวต่างๆตามสื่อต่างๆที่เราเห็นก็ตามนะคะอันนี้คือไกด์ไอเดียในเรื่องของอะไรคะในเรื่องของคำถามข้อนี้แต่ถ้าใครสามารถนะคะตอบได้มากกว่านี้ก็ตอบลงมาได้เลยนะคะ ต่อไปเลยค่ะ เรามาดูว่าถ้าคุณค้างถามว่าระบบภูมิคุ้มกันคืออะไร นะคะหลายคนก็จะบอกว่าระบบที่ร่างกายต่อสู้กับสิ่งที่เข้ามาอะไรคะเข้ามาทำลายนะคะร่างกายของเราซึ่งสิ่งที่เข้ามาทำลายร่างกายของเรานั้นเราจะเรียกรวมว่าอะไรคะเรียกรวมว่าสิ่งแปลกปลอมนะคะซึ่งสิ่งแปลกปลอมมีอะไรบ้างเราจะมาดูกันสิ่งแปลกปลอมนี้นะคะมีผลอย่างไรมีผลก็คือว่ามันทำให้ร่างกายของเรานั้นเป็นไงคะ ทรุดโทรมนะคะเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออาจจะต้องเสียชีวิตเหมือนเชื้อโควิด -19 ในปัจจุบันก็ได้ถูกต้องไหม ทีนี้เรามาดูอันนี้เป็นหน้าตาของใครคะหน้าตาของสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคที่เข้ามาทำลายร่างกายเรานั่นเองนะคะไล่ลงมาเลยหนูเห็นอะไรบ้างคะ ตรงนี้คืออะไรลูก นะคะอาจจะเป็นพวกอะไรคะเชื้อราไวรัสนะคะไวรัสแบคทีเรียนะคะแบคทีเรียก็จะมีหลายรูปแบบหลายฟอร์มนะคะอาจจะเป็น coccus bacillus นะคะหรือว่าเป็น spiral ก็ได้แล้วก็จะเห็นเห็ดตัวใหญ่ๆอันนี้รวมถึงเห็ดราแล้วก็ยีสต์นะคะอันนี้ก็จะเป็นไวรัสแล้วก็ toxic ก็คือสารพิษต่างๆซึ่งสารพิษเนี่ยบางคนอาจจะแพ้บางคนอาจจะไม่แพ้ก็ได้ตัวอย่างเช่นอะไรคะหลายคนที่แพ้กุ้งอาจจะแพ้ตรงบริเวณที่เป็นไคตินที่เป็นสารเคลือบนะคะเปลือกกุ้งนะคะหรือกระดองปูอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแพ้เกสรดอกไม้อันนี้ก็คือถือว่าเป็นสารพิษสำหรับบางคนนะคะเหมือนพวกยีสต์พวกราเช่นเดียวกันบางคนอาจจะแพ้บางคนอาจจะไม่แพ้แล้วแต่ว่าภูมิคุ้มกันของร่างกายของแต่ละคนนั้นเป็นเช่นไรดังนั้นเราได้ยินคำว่าภูมิคุ้มกันหลายๆอย่างนะคะตอนเราบอกว่าอะไรคะตัวที่เป็นเชื้อโรคบางชนิดไม่สามารถทำร้ายบางคนได้แต่บางชนิดแค่เพียงน้อยนิดก็ทำให้ล้มเจ็บป่วยได้เนื่องจากว่าแต่ละคนนั้นมีระดับภูมิคุ้มกันที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดู ถ้านะคะครูค้างให้นักเรียนยกตัวอย่างนะคะเราจะพอยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าอาการนะคะที่เกิดจากเชื้อราไวรัสและแบคทีเรียเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุณค้างยกตัวอย่างให้ดูนะคะสักอย่างละหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปเพิ่มเติมค้นคว้าเพิ่มเติมมาเองเนาะเชื้อราได้แก่อะไรคะเชื้อราก็จะเป็นพวกอะไรคะ เป็นเชื้อราบนหนังศีรษะเชื้อรา ผิวหนังก็ได้นะคะเชื้อราบนผิวหนัง ไวรัสก็เอาง่ายๆเลยค่ะโควิด นะคะ แบคทีเรียโรคฉี่หนูค่ะ Streptococcus นะคะฉี่หนู นะคะ หรือวัณโรคก็ได้นะคะแล้วก็นะคะสารพิษ อาจจะเป็นการแพ้นะคะแพ้อาหาร นะคะแพ้สารเคมีก็ได้นะคะแพ้อาหารแพ้สารเคมีนะคะหนูเขียนตามที่ครูพูดแล้วกันเนาะเพราะว่าอาจจะบังจอนิดนึงนะคะแพ้อาหารแพ้สารเคมีนะคะอันนี้คือตัวอย่างของโรคหรือสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามานะคะมีผลต่อระบบในร่างกายของเรานั่นเองอ่ะทีนี้เรามาดูโครงสร้างนะคะโครงสร้างที่สำคัญนะคะที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายมีอะไรบ้างอ่ะมาดูกันนะคะลักษณะที่ร่างกายเราเนี่ยมีการอะไรคะมีการทำลายสิ่งแปลกปลอมเดี๋ยวคุณพาต้องขยับให้ก่อนนะคะมีการทำลายสิ่งแปลกปลอมมีอะไรบ้างนะคะต้องขยับแบบนี้เนาะนะคะมีการทำลายสิ่งแปลกปลอมหรือมีการกำจัดมีการดักยังไงบ้างอันดับแรกเลยค่ะเป็นไงคะ อวัยวะสร้างนะคะเซลล์เม็ดเลือดขาวที่เรียกว่าลิมโฟไซต์ตรงนี้จะมีบางชนิดที่สามารถสร้างสารต่อต้านที่เราเรียกว่าแอนติบอดีได้นะคะ2ค่ะมีอวัยวะดักจับก็คือมีกลไกในการป้องกันไม่ให้เข้ามาในร่างกายหรือในเนื้อเยื่อของเราได้นะคะและอันที่3คือนะคะเนื้อเยื่อที่ดักจับอันนี้เป็นอวัยวะนะคะอันนี้เป็นเนื้อเยื่อดังนั้นจริงๆแล้วเราแบ่งแค่2อย่างก็ได้ถูกไหมบางตำราอาจจะแบ่งเป็น2อย่างก็คืออะไรคะเม็ดเลือดขาวสร้างเซลล์กำจัดแล้วก็มีอวัยวะและเนื้อเยื่อในการดักจับนะคะแต่อันนี้ครูแยกออกมาเป็นอวัยวะและเนื้อเยื่อนะคะแยกย่อยออกมาให้เห็นความละเอียดอีกทีนึงในการทำงานของส่วนต่างๆในร่างกายของเราที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาดู ตรงนี้นะคะเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่เราควรจะต้องรู้จักเมื่อสักครู่เนี่ยครูพูดถึงคำว่าลิมโฟไซต์ไปถูกต้องไหมนะคะลิมโฟไซต์ก็คือเม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่ตอบสนองแบบจำเพาะก็คือการสร้างแอนติบอดีเพื่อที่จะจำกัดการทำอะไรคะการ กำจัดนะคะเชื้อโรคบางเชื้อโรคชนิดเดียวเท่านั้นเหมือนการรับคำสั่งให้มีความสามารถพิเศษในการกำจัดเชื้อโรคชนิดนั้นนั่นเองนะคะยกตัวอย่างเช่น ตัวที่เป็นซีโนแวคเอาง่ายๆเลยซีโนแวคก็คือวัคซีนที่สามารถกำจัดนะตัวที่เป็นโควิด -19 สายพันธุ์แอลฟาสายพันธุ์แรกๆเลยสายพันธุ์อู่ฮั่นแต่ว่าไม่สามารถที่จะเป็นไงคะป้องกันสายพันธุ์เดลต้าที่ เขาเรียกว่าเผชิญอยู่ในปัจจุบันนะดังนั้นคำว่าซีโนแวคเข็มเดียวก็ไม่พอ2เข็มก็ยังไม่พอต้องมีอย่างอื่นมาช่วยเนื่องจากว่ามันมีการทำงานแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ ค่ะหลังจากที่เราทราบนะคะอวัยวะที่อยู่ในระบบภูมิคุ้มกันกันไปบ้างแล้วนะคะก็คือว่าเรามาจบกันที่ตรงนี้เรามาต่อกันนะคะว่าส่วนที่เป็นอวัยวะเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันของเรานั้นมีอะไรบ้างครูเริ่มต้นข้างบนไปเลยนะคะว่าข้างบนนั้นจะเป็น mucous membrane ก็คือเนื้อเยื่อหรือเยื่อบุต่างๆที่อยู่ทั้งโพรงจมูกแล้วก็ที่โพรงปากของเราที่ทำหน้าที่สร้างสารคัดหลั่งเพื่อดักจับนะคะพวกที่เป็นเชื้อโรคหรือว่าสิ่งแปลกปลอมที่ก่อนจะเข้าสู่ร่างกายเรานะคะต่อไปค่ะ ต่อมทอนซิลนะคะจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะตรงบริเวณกกหูหรือถ้าอ้าปากก็จะอยู่บริเวณ โคนลิ้นของเรานะคะสังเกตว่าเวลาที่หมอเนี่ยจะเช็คว่าเราไม่สบายเราป่วยหรือเปล่าเขาจะใช้ไฟฉายส่องเข้าไปถ้ารู้สึกว่าต่อมทอนซิลของเราเนี่ยบวมก็แสดงว่ามันเริ่มมีการต่อต้านเชื้อที่มีการบุกรุกเข้าไปในร่างกายเราหรือเรียกว่าติดเชื้อนั่นเองนะคะถัดลงมาค่ะ หลอดน้ำเหลืองนะคะหรือท่อน้ำเหลืองนะคะตรงนี้จะกระจายไปทั่วร่างกายของเรานะคะก็คืออยู่ทุกๆที่นะคะบนร่างกายของเราเพื่อที่จะ ระดมพลหรือส่วนที่ทำหน้าที่ในการทำลายสิ่งแปลกปลอมให้ได้มากที่สุดนะคะเขาเรียกว่า delivery ได้ทุกที่ทุกจุดของร่างกายนะคะถัดลงมาค่ะเป็นไทมัสก็คือต่อมไทมัสนะคะอยู่บริเวณนี้ค่ะนะคะก่อนที่จะลงไปที่ปอดแต่ว่าไม่ได้อยู่ที่ทางเดินหายใจนะคะอยู่ด้านนอกนะคะแล้วก็ต่อด้วยต่อมน้ำเหลืองต่อมน้ำเหลืองของเราจะมีอยู่4จุดใหญ่ๆก็คือบริเวณรักแร้แล้วก็ขาหนีบทั้งสองด้านนะคะ ทีนี้ที่สำคัญเลยเรามาดูนะคะอีกอันนึงก็คือม้ามนะคะสปลีนม้ามนะคะแล้วก็ผิวหนังเราจะรู้ว่าผิวหนังเราเนี่ยมีหน้าที่อะไรนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันหลังจากนี้แต่ที่สำคัญที่สุดคือตรงนี้ค่ะ bone marrow ก็คือบริเวณที่เป็นไขกระดูกนะคะไขกระดูกเป็นแหล่งที่สร้างนะคะเซลล์เม็ดเลือดต่างๆทั้งหมดเลยอันนี้ก็คือที่สำคัญที่สุดเลยดังนั้นตัวที่เป็นไขกระดูกเนี่ยจะเป็นบริเวณที่มีการสร้างเซลล์ใหม่ๆอยู่เสมอนะคะเป็นแหล่งที่เกิดสเต็มเซลล์จะสังเกตได้ว่าถ้าสมมุติว่าจะมีการรักษาโรคอะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องใช้สเต็มเซลล์นั้นเขาจะใช้วิธีเจาะที่ไขกระดูกนะคะอันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมเนาะเพราะว่าร่างกายของคนเราเนี่ยจะเริ่มพัฒนานะคะสร้างเซลล์ต่างๆก็ตั้งแต่อายุครรภ์เริ่มแรกเลยตั้งแต่ปฏิสนธิและมีการเพิ่มจำนวนเซลล์นะคะเริ่มเป็นอวัยวะและก็จะหยุดนะคะการแบ่งเซลล์เมื่อนะคะอายุครรภ์เนี่ยประมาณสัก 7-8 เดือนที่เป็นลักษณะของมนุษย์เต็มที่แล้วนะคะส่วนเซลล์ที่ยังมีการแบ่งตัวอยู่ก็คือเซลล์สมองจะหยุดอยู่ที่ประมาณสัก 5 ขวบนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการขยายขนาดไปนะคะทีนี้เรามาดูแต่ละส่วนนะคะว่าแต่ละส่วนนั้นมีบทบาทยังไงเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันของเราบ้างเราเริ่มต้นจากที่ข้างบนสุดเลยนะคะก็คือบริเวณที่เราเรียกว่าทอนซิลนะคะทอนซิลจะมีเป็นต่อมน้ำเหลืองทั้งซ้ายและขวาอยู่บริเวณนี้อย่างที่บอกนะคะถ้ามองเข้าไปข้างในก็อยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะทำหน้าที่ดักจับหรือฆ่าเชื้อโรคที่มาบริเวณช่องคอนะคะอย่างเช่นพวกแบคทีเรียต่างๆนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูอันนี้เป็นไทมัสนะคะซึ่งไทมัสตัวนี้จะเป็นต่อมนะคะที่เป็นไงคะต่อมที่มีเม็ดเลือดขาวชนิด T นะคะลิมโฟไซต์คำว่า T ก็มาจากคำว่าไทมัสนะคะแล้วก็ลิมโฟไซต์ก็คือส่วนที่ทำหน้าที่ในการอะไรคะในการต้านเชื้อโรคนะคะต้านเชื้อโรคแล้วเราก็จะดูว่าลักษณะการต้านเชื้อโรคนั้นจะมีลักษณะที่สามารถจดจำเชื้อโรคได้เราเรียกว่าการเป็นไงคะการเป็นสร้างภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะนะคะอันนี้ก็คือลิมโฟไซต์นะคะทีนี้สิ่งเหล่านี้นะคะที่เป็นลิมโฟไซต์นี่มาจากไหนมาจากไขกระดูกซึ่งเป็นไขกระดูกที่เป็นตัวสร้างแล้วมาพัฒนาที่นี่นะคะก็จะทำหน้าที่เป็นระบบภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็งอีกที่หนึ่งเช่นเดียวกันนะคะทีนี้มาดูต่อต่อมน้ำเหลืองนะคะบอกแล้วว่าคืออยู่บริเวณนะคะรักแร้นะคะหรือขาหนีบทั้งสองด้านทีนี้เรามามองว่าต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันก็คือมีเม็ดเลือดขาวที่เป็นลิมโฟไซต์ นะคะลิมโฟไซต์ที่มาคอยที่จะทำหน้าที่เป็นเหมือนป้อมเป็นเหมือนจุดที่ กระจายกำลังนะคะแต่ละส่วนแต่ละส่วนเพื่อที่จะใกล้บาดแผลได้มากที่สุดหรือใกล้บริเวณที่เชื้อโรคเข้าไปทำลายได้มากที่สุดนะคะเมื่อเกิดเหตุก็จะสามารถเข้าไปที่จุดเกิดเหตุได้อย่างทันท่วงทีเป็นการกระจายสาขานะคะสาขาใหญ่ๆก็จะมีอยู่ทั้งหมด4สาขานั่นเองแล้วก็เป็นไงคะแล้วก็เป็นจุดที่ทำไมคะทำลายเม็ดเลือดขาวที่หมดอายุด้วยนะคะต่อมน้ำเหลืองทำลายเม็ดเลือดขาวที่หมดอายุด้วยนะคะอย่าลืมนะคะย้ำแล้วนะ ต่อไปค่ะหลอดน้ำเหลืองทำหน้าที่อะไรนะคะ lymphatic vessel นะคะก็คือเป็นตัวที่ลักษณะ delivery ก็คือกระจายนะคะแหล่งขนส่งเป็นหลอดขนส่งน้ำเหลืองก็คือพวกที่เป็นสารภูมิคุ้มกันทั้งหลายนั่นเองนะคะต่อไปค่ะม้ามนะคะม้ามตัวนี้จะมีลักษณะที่สำคัญก็คือว่าเป็นที่อยู่ของเซลล์เม็ดเลือดขาวโมโนไซต์และลิมโฟไซต์นะคะโมโนไซต์จะเป็นพวกที่เป็นลักษณะการกลืนกินนะคะส่วนลิมโฟไซต์เนี่ยจะเป็นในลักษณะของการจดจำเชื้อโรคและเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันแบบเจาะจงนะคะทีนี้เรามาดูนะคะว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับม้ามก็คืออะไรคะ ลักษณะแบบนี้นะคะตัวที่เป็นเม็ดเลือดแดงนะคะหมดอายุเราสามารถที่จะเป็นไงคะมาทำลายที่บริเวณนี้สร้างที่ไขกระดูกมาทำลายที่ม้ามนะคะ ต่อไปค่ะไขกระดูกนะคะ marrow bone นะคะตรงนี้หรือ bone marrow นะคะตรงนี้จะเป็นหน้าที่ในการสร้างเซลล์กระดูกนะคะแล้วก็เป็นลักษณะการสร้างเซลล์เม็ดเลือดทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเกล็ดเลือดเม็ดเลือดแดงแล้วก็เม็ดเลือดขาวนะคะซึ่งตรงนี้มีส่วนสำคัญมากๆและบอกแล้วว่าเป็นแหล่งกำเนิดของพวกสเต็มเซลล์ทั้งหลายเนื่องจากว่ามีการแบ่งเซลล์นะคะหรือนะคะการอะไรคะการแบ่งเซลล์หรือการพัฒนาเซลล์อยู่ตลอดเวลาเกิดเป็นสเต็มเซลล์นะคะทีนี้เรามาดูตัวไปเป็นไส้ติ่งซึ่งไส้ติ่งนั้นเป็นอวัยวะที่เราเหมือนกับว่าเป็นส่วนเกินแต่จริงๆแล้วไส้ติ่งเนี่ยมันมีแหล่งสะสมเชื้อโรคอยู่มากถูกต้องไหมคะแต่นะคะเราก็รู้ว่ามันอยู่เยอะจึงมีกองกำลังมาคอยจู่โจมอยู่ใกล้ๆดังนั้นก็เป็นแหล่งเป็นไงคะแหล่งที่มีเลมโฟไซต์อยู่อย่างหนาแน่นเพื่อทำหน้าที่ในการกำจัดนะคะเชื้อต่างๆที่สะสมอยู่บริเวณไส้ติ่งนั้นแต่การตัดไส้ติ่งออกก็ถือว่าเป็นการตัดส่วนที่เป็นไงคะส่วนที่ทำหน้าที่ในการอะไรคะในการป้องกันตัวเองของเรานะคะในเรื่องของ พวกลิมโฟไซต์ก็ถูกตัดไปด้วยคือเซลล์ที่มีประโยชน์ก็ถูกตัดไปด้วยนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดู คำถาม นะคะแล้วก็สิ่งที่จะสรุปวันนี้ก็คือว่าร่างกายเราเนี่ยมีกระบวนการในการดูแลตัวเองอย่างไรเอาอันดับแรกคือเป็นไงคะต่อต้านสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายของคนเรานะคะแล้วเราก็ intro ไปถึงเนื้อหาต่อไปก็คือจะแบ่งออกเป็น2แบบก็คือแบบไม่จำเพาะและแบบจำเพาะนะคะจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ